ราชมพูแก้ยังไงครับคุณพี่กาญจนาหาลินสไลถามเข้ามานะครับ คือราชมพูเนี่ยนะครับ อันดับแรกเรามารู้จักราชมพูก่อนครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับลักษณะของราชมพูนะครับดูรูปที่อยู่ข้างหลังนี้ได้เลยนะครับ ก็ตรงบริเวณกิ่งคาคบนะครับตรงกิ่งแยกมันนะครับก็จะมีรอยปรินะครับน้ำยางไหลออกมานะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเปลือกก็จะปริแตกออก นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะสังเกตได้ครับจะมีเส้นใย เจริญปกคลุมเป็นสีขาวๆตามลำต้นของยางพารา นั่นแหละครับเขาเรียกว่าราชมพูนะครับราตัวนี้เกิดจากเชื้อราคอร์ติเซียมแซนโมนิคัลเลอร์ครับวิธีการแก้ครับก็มีอยู่สองอย่างครับหนึ่งครับแก้ที่ปลายเหตุสองครับแก้ที่ต้นเหตุนะครับการแก้ที่ปลายเหตุนั่นก็คือโดยการใช้ยาเคมีฉีดพ่นลำต้นครับ ชนิดยานะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มเบนโนมินนะครับและก็กลุ่มของไตรดีมอบนะครับสองพวกนี้นะครับเอามาฉีดพ่นตามลำต้นครับอันนี้นะครับเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะครับ และการแก้ที่ต้นเหตุครับแก้สาเหตุที่เขาเป็นโรคนี้นะครับก็เพราะว่าภูมิต้านทานเขาต่ำครับภูมิต้านทานต่ำเกิดจากอะไรครับเกิดจากการพร่องสารอาหารนะครับเกิดจาก เรากรีดหักโหมเกินไปนะครับ อย่างแรกเลยครับคือแก้ที่ดินนะครับแก้ที่ดินนะครับแก้ที่ธาตุอาหารนะครับเราเคยใส่ธาตุอาหารสองธาตุสามธาตุไม่เพียงพอนะครับเราใส่ไปเลยครับสิบสี่ธาตุนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งครับแก้ที่ ภูมิต้านทานของต้นยางพาราครับทำให้เขามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงโดยการให้อาหารที่ครบหมู่ครบธาตุอยู่เป็นประจำอันนี้นะครับเขาจะมีภูมิต้านทานมีทหารนะครับภูมิคุ้มกันโรคที่ดีป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะครับ ในการรักษาโรคครับป้องกันดีกว่ารักษานะครับเพราะฉะนั้นครับก็มีอยู่สองวิธีการนี้นะครับวิธีการแก้นะครับส่วนนะครับลักษณะน้ำยางที่ออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับอันนี้นะครับไม่ใช่ราชมพูนะครับอันนี้น้ำยางออกมาเป็นสีชมพูนะครับไม่ใช่ราชมพูนะครับอันนี้เกิดจากสารที่ไม่ใช่น้ำยางนะครับสารที่ไม่ใช่ยางนะครับออกมามากเกินไปหรือพวกน้ำเลี้ยงนะครับมาถูกกับแมงกานีสที่อยู่กับเปลือกยางของเราบวกกับอากาศข้างนอกนะครับออกซิเจนนะครับที่เย็นนะครับน้ำยางก็เลยออกมาเป็นสีนี้นะครับอันนี้นะครับไม่ใช่ราชมพูนะครับ ราชมพูของแท้นะครับอยู่ข้างหลังนี้นะครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆจำได้พิมพ์คำว่าจำได้จำไม่ได้ฟังอีกรอบหนึ่งครับ